ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสำราญปทุมมา ผู้นำชุมชน หมู่บ้านหนองชุมแสง ตำบลหนองแม่แตง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร แรกเริ่มเดิมที ผู้นำชุมชนได้มีโอกาสไปเข้าร่วมอบรมกับหน่วยงานราชการ เรื่องการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร แล้วปีนั้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ราคาผลผลิตกล้วยของเราตกต่ำมากเลย เราก็เลยชวนกันจัดตั้งกลุ่มแปรรูปกล้วยทอดชุบน้ำผึ้งของเรา ซึ่งได้รับซื้อจากชาวบ้านที่ปลูกไว้ตามหัวไร่ปลายนาและบางคนได้ปล่อยให้กล้วยสุกทิ้งไปเลย เราก็เลยช่วยกันแปรรูปเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน
กลุ่มแม่บ้านหนองชุมแสงได้ผ่านการฝึกอบรมจากโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการอื่นๆ จากงบประมาณของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอไทรงาม และมีการพัฒนาต่อยอดจำนวน สาม ครั้งดังนี้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำกล้วยทอดชุบน้ำผึ้ง จำนวน สิบห้า ชั่วโมง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศาลาประชาคมบ้านหนองชุมแสง หมู่ที่ หก ตำบลหนองแม่แตง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร มีผู้ผ่านกิจกรรมจำนวน สิบห้า คน โครงการพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ การบริหารงานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน แปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรบ้านหนองชุมแสง วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศาลาประชาคมบ้านหนองชุมแสง หมู่ที่ หก ตำบลหนองแม่แตง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร มีผู้ผ่านกิจกรรมจำนวน สามสิบหก คน โครงการพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการพัฒนาตราสินค้าและบรรจุภัณฑ์ เพื่อส่งเสริมการขายกลุ่มกล้วยตากบ้านหนองชุมแสง วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศาลาประชาคมบ้านหนองชุมแสง หมู่ที่ หก ตำบลหนองแม่แตง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร มีผู้ผ่านกิจกรรมจำนวน สิบห้า คน ซึ่งส่งผลให้กลุ่มแม่บ้านหนองชุมแสง เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ และการฝึกอาชีพของประชาชน หมู่บ้านหนองชุมแสง และหมู่บ้านใกล้เคียงที่สนใจพัฒนาอาชีพของตนเอง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร ร้อยหกสิบสี่ ผลิตภัณฑ์กล้วยแปรรูปของกลุ่มแม่บ้านหนองชุมแสง ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ โดยมีการพัฒนาเรื่องการบริหารในเรื่องของรูปแบบบรรจุภัณฑ์ที่มีความทันสมัย สะดวก สามารถถือพกพาได้ง่าย มีการปรับรูปแบบบรรจุภัณฑ์จากถุงขนาดใหญ่เป็นถุงขนาดเล็ก ที่มีหลายขนาด เพื่อให้ตรงความต้องการของลูกค้า มีการปรับโลโก้ฉลากสินค้า โดยนางสาวเยาวนาถชัยฉลาด ครูกศนตำบลหนองแม่แตง เป็นผู้ออกแบบร่วมกับสมาชิกกลุ่มแม่บ้าน โดยระบุที่อยู่ของกลุ่ม หมายเลขโทรศัพท์ และใช้ คิว อาร์ Code เพื่อให้ลูกค้าเห็นรายละเอียดความเป็นมาและขั้นตอนการผลิตมากขึ้น นอกจากนี้ กลุ่มแม่บ้านหนองชุมแสง ยังมีการวางแผนทางการเงินในการคำนวณหาต้นทุนผลิตภัณฑ์ และวางแผนกำไรที่เหมาะสม ตลอดจนการพัฒนาการขายสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้า และการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเพิ่มขึ้น
อันนี้คือวัตถุดิบหลักกล้วยทอดชุบน้ำผึ้งเราจะต้องใช้กล้วยที่แก่จัดอย่างนี้ค่ะ เป็นวัตถุดิบที่มีภายในชุมชนค่ะ ค่ะสำหรับกล้วยที่จะนำมาทำกล้วยทอดชุบน้ำผึ้งของเราจะต้องคัดกล้วยที่แก่จัดตัดไว้แล้วหนึ่งคืน แล้วก็เอานำมาหั่นแล้วก็ปอก จากนั้นเราก็ลงในกะมังแช่น้ำเกลือ ปอกแล้วเราก็นำขึ้นใส่ตะกร้ามาวางให้สะเด็ดน้ำแล้วเราก็นำไปใส่ถุงเพื่อบ่ม บ่มลูกให้ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วเราก็นำไปสไลด์ แล้วก็นำไปแยกคัดเกรด เกรด A เกรด B บ่มไว้อีกประมาณสามชั่วโมง เพื่อให้ขึ้นแป้ง แล้วก็มาคัดอีกครั้งหนึ่ง แยกชิ้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันไม่ติดกัน จากนั้นเราก็เอาไปทำการทอดในน้ำมันที่ร้อนจัด การใช้ไฟก็ใช้ไฟกลางค่ะ แล้วก็ทอด ระยะหนึ่งอ่ะ หมายถึงว่าขอบข้างๆมันเหลืองๆแล้วเราก็เอาไป ชุบน้ำผึ้งที่เราเตรียมที่เราเตรียมไว้ แล้วก็กลับไปทอดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอามาขึ้นมาพักใน กระดาษซับมัน เพื่อทำการแยกไม่ให้มันติดกัน แล้วก็นำไปบรรจุได้เลยค่ะสำหรับเคล็ดลับกล้วยทอดชุบน้ำผึ้งของเรา มีส่วนผสมที่คงที่ จึงได้รสชาติที่คงเดิม เป็นที่ติดอกติดใจของผู้ที่ซื้อไปแล้วกลับมาซื้ออีก เปลือกกล้วยหลังจากที่เราปอกเพื่อ ทำกล้วยทอดชุบน้ำผึ้งแล้วเราก็นำมาทำปุ๋ยหมัก เพื่อแบ่ง ให้กับสมาชิกไปใช้ในครัวเรือนค่ะ ราคาที่เราจำหน่ายนะคะ เรามีถุงซิปล็อกขนาด สองร้อย กรัม จำหน่ายถุงละ สามสิบห้า บาท สามถุง หนึ่งร้อย บาท และอีกขนาดหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อย กรัม ราคาถุงละ ยี่สิบ บาท สามถุง ห้าสิบ บาท
กล้วยแปรรูปของบ้านหนองชุมแสง ยังไม่มีรายละเอียดที่ระบุมาตรฐานบนบรรจุภัณฑ์ เช่น เครื่องหมาย อย หรือระบบ ไอ เอส โอ เนื่องจากเป็นการผลิตเพื่อขายในท้องถิ่น ยังไม่ได้นำออกจำหน่ายในตลาดสากลหรือต่างประเทศ แต่กล้วยทอดชุบน้ำผึ้ง ได้รับรองผลิตภัณฑ์โอท็อป ประเภทอาหารสะอาดปลอดภัย ใส่ใจผู้บริโภค จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกำแพงเพชร ผลงานที่ประสบความสำเร็จ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรหนองชุมแสงสามัคคี ได้รับรางวัลชนะเลิศจากสำนักงานเกษตรจังหวัดกำแพงเพชร ระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรหนองชุมแสงสามัคคี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากสถาบันเกษตรกรดีเด่น กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรระดับเขต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ช่องทางการจัดจำหน่ายกล้วยทอดชุบน้ำผึ้ง เราได้จัดจำหน่ายภายในหมู่บ้านและตลาด ของอำเภอไทรงาม แล้วก็ได้ไป จำหน่ายในงานอำเภอเคลื่อนที่ จังหวัดเคลื่อนที่ หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ และก็ยังได้รับโอกาสจากธกสอำเภอไทรงามและของจังหวัดกำแพงเพชรให้นำสินค้าของเราไปวางจำหน่ายในธกส ของจังหวัดกำแพงเพชร แล้วก็มีช่องทางของโทรศัพท์ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เป็น เฟซบุ๊ก ของชุมชนคนรักหนองชุมแสง รายได้ของกลุ่ม กลุ่มมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของกลุ่มเป็นปัจจุบัน และรู้ได้ว่ายอดจำหน่ายของกลุ่มของสินค้าในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเราจะลงบัญชีไว้อย่างต่อเนื่อง ทำให้รู้ว่า เรามีรายได้เพิ่มขึ้น กล้วยกรอบเคี้ยวเพลินเชิญชิมได้นะคะ